Us Weekly รายงานว่าโรมิโอเบคแฮมวัย ยี่สิบสอง ปี และแฟนสาวคิมเทิร์นบูลวัย ยี่สิบหก ปี ได้ยุติความสัมพันธ์กันในเดือนพฤษภาคมหลังจากคบหาดูใจกันมา เจ็ด เดือน โดยการเลิกราเกิดขึ้นเพียง สาม สัปดาห์หลังจากงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดครบรอบ ห้าสิบ ปีของเดวิดเบคแฮม ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม โดยทั้งโรมิโอ และคิมก็ไปร่วมงานด้วยกัน Daily Mail เป็นสื่อแรกที่รายงานข่าวการเลิกราของทั้งคู่ โดยโรมิโอกับคิมเริ่มมีข่าวเชื่อมโยงกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เมื่อโรมิโอแชร์ภาพทริปนิวยอร์กซึ่งมีคิมอยู่ในอัลบั้มรูปด้วย นอกจากนี้งานวันเกิดของเดวิดเบคแฮมก็กลายเป็นจุดเปราะบางในครอบครัว เมื่อบรุคลินเบคแฮมกับภรรยานิโคลาเพลเบคแฮมตัดสินใจไม่ไปร่วมงานเพราะไม่อยากเจอหน้าโรมิโอกับคิม แหล่งข่าวเผยกับ Us Weekly ว่าบรุคลินวัย ยี่สิบหก และนิโคลาวัย สามสิบ เคยขอจัดงานพบแยกกับเดวิด แต่เดวิดกับวิกตอเรียไม่ตอบรับข้อเสนอนั้น เดวิดและวิกตอเรียแค่อยากปฏิบัติกับทุกคนเท่าเทียมกัน และใช้แนวทางแบบครอบครัว ซึ่งครอบครัวจะทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบที่กำหนดไว้แหล่งข่าวกล่าว แต่บรุคลินไม่ยอมเล่นตามกติกา และทุกอย่างกลายเป็นดราม่าไปหมด แหล่งข่าวยังบอกอีกว่า พวกเขาแค่บอกทุกคนว่า มีงานเลี้ยงณวันเวลาเป็นแบบนี้ มันไม่ซับซ้อนเลยทุกคนอื่นก็ไม่มีปัญหา งานปาร์ตี้วันเกิดจัดขึ้นที่ร้านคอในลอนดอน โดยมีวิกตอเรียวัย ห้าสิบเอ็ด กับลูกอีกสองคนคือครูดวัย ยี่สิบ และฮาร์เปอร์วัย สิบสาม เข้าร่วมด้วย ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมจาก Us Weekly ว่าบรุคลินและนิโคล่ายังไม่กลับมาพูดคุยกับพ่อแม่เลย ยังไม่มีการปรับความเข้าใจกันจากทั้งสองฝ่าย แหล่งข่าวเผยพร้อมเสริมว่าเดวิดและวิกตอเรียเองก็ยังไม่ได้ติดต่อไปก่อนเช่นกัน แม้บรุคลินจะเดินทางจากลอสแอนเจลิสกลับลอนดอนอย่างรวดเร็ว เมื่อไม่นานนี้เขาก็ไม่ได้ติดต่อพ่อแม่ เพราะมองว่าสถานการณ์ยังตึงเครียดและคุยกันตอนนี้คงไม่เกิดผลดี จึงเลือกที่จะให้พื้นที่กับทุกคนในบ้านที่เขาอาศัยกับนิโคล่าในลอสแอนเจลิส แม้สถานการณ์จะดูเย็นชาระหว่างครอบครัว แต่แหล่งข่าวอีกคนเผยว่าเดวิดและวิกตอเรียยังคงหวังจะฟื้นความสัมพันธ์ เพื่อนและคนรอบข้างมองว่าคงใช้เวลานานกว่าทุกอย่างจะกลับมาดี แต่เดวิดกับวิกตอเรียก็มีความตั้งใจที่จะซ่อมรอยร้าวนี้